ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสุขุสุขคนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาบุรีรัมย์ครับพี่น้อง อยู่อำเภอห้วยราชเนาะ มาเบิ่งว่าวงานว่าวครับพี่น้อง ผมก็ออกคลิปไปหลายคลิปแล้วครับพี่น้อง ออกไปตามขนาดเนาะรู้สึกว่าว่าวเพิ่นหลายแฮงก็เลยออกไปเรื่อยๆคลิปครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมตอนนี้กำลังดึงว่าวลงอยู่เนาะ เอาว่าวลงดินครับพี่น้อง ลมบ่ค่อยมีเนาะ ก็เบิ่งในการเรื่อยๆครับผม เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจบ่าวเชียงคานเด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผมมื้อนี้ผมเองก็ มาบุรีรัมย์ครับพี่น้องอำเภอห้วยราชเนาะ มาเบิ่งว่าวจัดงานว่าวประเพณีครับพี่น้อง งานว่าว เป็นงานว่าวจัดแข่งขันว่าวน้ำครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผมมื้อนี้
พี่น้องชาวว่าวที่เอาว่าวขึ้นแล้วนะครับว่าวก็ลงอยู่ก่อนนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับเรื่องที่5ของปีตะมนนะครับ ยกขึ้นแล้วครับ เอา คู่สีชมพู ปีหน้านะครับ งานมหกรรมว่าวอีสานนะครับเต็มรูปแบบแน่นอนนะครับ 100% มีทั้งหมู่บ้านว่าวมีทั้งขบวนแห่ว่าวนะครับ แน่นอนเลยนะครับ
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับว่าวสีเหลืองนะครับ
ไปแล้วครับ
มีสีทองหรือเปล่า รู้เหมือนกัน
คนที่วิ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นตำรวจนะครับ ว่าวแอกพัฒนาลำต่อไปนะครับผม ปลายเชือกพร้อมแล้วยกมือเลยนะครับ เดี๋ยวจะส่งสัญญาณ ให้กรรมการตรวจแป๊บ ต่อไปนะครับ ว่าวแอกพัฒนา ชิดรำ หมายเลข22ณรงค์ศักดิ์ชิดรำ ให้กรรมการตรวจแป๊บหนึ่งนะครับ ปลายเชือกพร้อม สุดยอดมากครับ การแข่งขันว่าวอีสานนะครับว่าวแอกพัฒนาก็ดีนะครับว่าวแอกโบราณก็ดีนะครับ ต้องได้ยินเสียงแอกด้วยนะครับถึงจะคะแนนแบบ คะแนนเต็มนะครับ ต้องเน้นเสียงแอกด้วยนะครับ ว่าวลำต่อไปนะครับ ที่จะขึ้นสู่ท้องฟ้า ประเภทว่าวแอกพัฒนาหมายเลข2คุณเสกสรรนะครับ ขออนุญาตตรวจว่าว สักครู่นะครับ ลายต่างหากนะครับแต่ด้านหน้านี่ วาดลายสวยงามมากครับ เป็นลายยักษ์นะครับผม ลายยักษ์ จะมีคำว่ายักษ์นะครับอยู่ในลูกของว่าวแอกพัฒนา พร้อมยังครับปลายสายยกมือขึ้นครับ
บ่ค่อยมีลมครับพี่น้องหลังนี่ก็กำลังดึงลงเนาะ เราก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผมนี่เอาลงแล้วครับว่าลมบ่ค่อยมีมื้อนี้ครับพี่น้อง
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม
หนึ่งสองไป
ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิป
นิ้วแบบ
แล่นว่าวอยู่
ลอยตัว
บุรีรัมย์ครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานให้เด้อพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอขอบคุณทุกท่าน
ปล่อยพัฒนาลำต่อไปนะครับ
ที่เข้ามาติดตามหรือเข้ามาชมบ่าวเชียงคานเนาะ บ่าวเชียงคานเองก็บ่มีหยังเนาะมีแต่คำว่าขอบคุณทุกท่านครับผม
หมายเลข 31 นะครับนายพดุงเกียรติโมรารัม
สวัสดีครับ